หลังจากหิมะตกนะคะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หลังเลิกงาน เดินขึ้นเขาก็ให้เพื่อนๆได้ชมวิวกันนะคะ อันนี้เมื่อสักครู่หิมะตกเยอะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าฝนยังไม่ตกก็จะดูสวยงาม แต่ถ้าฝนตกมาแล้วก็เฉอะแฉะค่ะ นี่แหละ นอร์เวย์ สีเหลืองๆนั้นก็ที่ทำงานของป้าก้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะไม้เท้าป้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้ไม้สองอันนี้นะ โอ้มาทำงานลำบากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังหิมะตกก็จะดูดีหน่อย แต่ถ้า ถ้าฝนตกแล้วก็จะดูเลอะละคราวนี้ ทั้งลื่นทั้งสารพัดเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยว ป้าลงคลิปเห็ดให้ดูนะคะ คลิปของเมื่อวานนี้อาจจะ อาจจะถ่ายดูไม่ดี ป้าก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ แต่ก็อยากเสียดายคลิปเห็ด ยังไงเดี๋ยวป้าจะลงคลิปเห็ดให้ดูนะคะเพื่อนๆ หลังจากคลิปเอ่อคุยกัน เจอเห็ดดำแล้วค่ะ เห็ดดำมีออเดอร์นะคะ เห็ดดำมีออเดอร์ค่ะ แต่ตอนนี้อยากได้เห็ดดำเขาบอกว่าเห็ดดำเขาต้องการสิบกว่ากิโล โอ้โห เห็ดดำทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดดำสวยมากค่ะ โอ้โหสวยงามค่ะกึบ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  อือ นี่ค่ะสวยสวย สวยงามสวยงามมาลามตานี่อีกค่ะ โอ้โหโอ้โห อือหือ ป้าไม่อยากถอนเข้ามาทั้งกอค่ะ ถ้าถอนทั้งกอแล้วย่ามติดมาด้วยป้าไม่ชอบ แต่ก็ต้องมาค่ะก็ต้องถอนบ้างค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห เห็ดดำเห็ดดำ ป้าต้องไปตรงนู้นแล้วล่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ย ถ้ามาช้ากว่านี้มันก็จะ ตามกาลเวลาของเขานะคะ มาช้ากว่านี้ก็ตามกาลเวลาค่ะ อยากจะขยุมสองมือเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เราต้องถือกล้องมือหนึ่ง นะคะ ตั้งกล้องก็ได้ค่ะแต่ว่า มันก็ไม่ฟินเหมือนตอนที่เราส่องไปที่ขามันนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบฟินๆกันไปเลย โอ้ดูขาสิคะ ขายาวค่ะ แม่ดังปึ๊ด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 น้ำมันดีค่ะ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ดอกเขายังไม่สะพรั่งอะค่ะ ถ้าเขาสะพรั่งสะพรั่งก็โอ้โหเต็มตะกร้าเร็วเลย ดอกเขายังน้อยๆอยู่ น้อยก็มีใหญ่ก็มีค่ะ เพื่อน โอ้ เยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าดูเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ นู้นเต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะเพื่อน เล็กเกินแล้วก็เอาไว้เขาก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ แหมดอกเขาไม่แบบสะพรั่งแบบบานๆใหญ่ๆนะ ดอกเขาก็กำลังกินอ่ะ เพื่อนๆ ตีไปทางล่างนู้นน่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยเยอะค่ะนี่ เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะ เพื่อน โอ้โห เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราเจอขุมทรัพย์ค่ะ เจอขุมทรัพย์แล้วนะคะวันนี้ เจอขุมทรัพย์ค่ะ นี่ค่ะ ขาออกมานี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดูกันฟินๆไปเลยนะคะเห็ดดำล้วนๆค่ะ อือหือ แม่ถอนนึบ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 ดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะเห็ด เห็ดเหลืองนะคะ เราก็จะเก็บเห็ดเหลืองบ้าง เอามาทั้งสองเห็ดเลยค่ะวันนี้ เห็ดดำเอาไปขายนะคะ เห็ดเหลืองเอาไปตากวันนี้นะคะ อะไรนะ มีคนมาเก็บไปแล้ว แต่เราก็เก็บ ดอกก็ยังสวยอยู่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเอาทั้งนั้นละค่ะอะไรก็เอาหมด เห็ดหนังไก่เพื่อนๆเห็ดหนังไก่นะคะสวยๆเลย ถ้าทางจะไม่มีหนอนแล้วป่าเนี้ยอุ้ยขาวสะอาด ขาวสะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ ถ้ามันไม่แตกไม่หักนะมันจะแจ่มมากเลย ใส่หม้อต้มเลยวันนี้ โอ้โห ทนุถนอมค่ะ หนังไก่ สวยงาม เพื่อน ไป ตามไป น้ำหล่นซะแล้ว เพื่อน ไป ตามไป น้ำหล่นซะแล้ว นะคะเพื่อนๆนี่เก็บไปตลอดนะคะ เห็ด เห็ดมันปูยังไงก็สวยค่ะช่วงนี้เห็ด โอ้โห เนี่ยไม่เอาไงเสียใจเลยนะเนี่ย ไม่เอาไงได้แล้ว ช่วงนี้มันจะวางกล้องเก็บไม่ได้นะคะเพราะว่า มันไม่ได้หนาแน่นแบบให้เราต้องวางกล้องต้องขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเรามีของกินไม่อดไม่อยากค่ะ ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆเราก็ไม่มีกิน ค่ะเต็มเลยเนี่ยเพื่อนดูเลย เก็บเลยค่ะป้าต้องคุกเข่าแล้วก้มมากไม่ได้ จ๋า เจอพอดีเจอเห็ดเห็ดเหลืองเก็บเห็ดเหลืองสักหน่อยก่อน นี่ค่ะ มันแห้งอันนี้แห้งได้อยู่ เพราะเราต้องไปตากแห้งอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวแห้งอันเนี้ย แห้งก็ไม่กลัวค่ะ จะได้แห้งเร็วๆ แล้วก็เอาหมด แตกหมดนะคะ